อัพโหลดคลิป reels ไปตรงไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
หลายคนยังไม่รู้ว่าลงคลิป reels ตรงไหน เข้ามาที่ Facebook ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ สังเกตด้านล่างเห็นคำว่าสร้างคลิป reels ไหมคะ ตรงนี้ก็สามารถอัปโหลดคลิป reels ของเราลงไปได้นะคะ และสังเกตด้านบนด้วยค่ะ ที่มีคำว่า Story แล้วก็ Reels ให้เลื่อนมาตรง Reels นะคะ มาที่ Story นี่ไม่ใช่นะคะ ต้องมาที่ Reels นะคะ ก็แตะเข้าไปที่สร้างคลิป reels ค่ะ ตรงนี้แหละเราก็สามารถอัปโหลดคลิป reels ของเราลงใน Facebook Reels ได้นะคะ หรือไม่ก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ให้มาที่ขีด 3 ขีดด้านบนนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เข้ามาตรงนี้เห็นคำว่า Reels ไหมคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ สังเกตนะคะคำว่าสร้างนะคะ สามารถอัปโหลดคลิป reels ของเราลงไปได้นะคะ หรือไม่ก็ถ่ายใช้กล้องถ่ายก็ได้นะคะ ส่วนตัวจะใช้อัปโหลดนะคะ 2 วิธีหรือ 2 ช่องทางนี้แค่นั้นนะคะ ลองทำดูนะคะ